สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตหลังทำความสะอาดเสร็จสำหรับตัว Toyota Altis เครื่อง พันแปดร้อย คันนี้ได้เป็นตัวสีขาว พี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่ คลิปที่แล้วรีวิวเยอะมาก คือบอกได้เลยว่าตอนนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้ว พร้อมใช้งานอย่างแน่นอน พี่ๆคนไหนสนใจอยู่ไม่ควรพลาดคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะที่ปุ่นจะมาอัปเดตกัน ตัวรถคันนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้วบอกได้เลยว่าสภาพสวย พร้อมใช้งานอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัว Toyota Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด จี รถปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นั่นเอง ตัวรถสีขาวสภาพดี พร้อมใช้งานกันมากๆ พี่ๆคนไหนที่ซื้อสดภายในเดือนนี้ ปุ่นฟรีแวตไปให้เลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติของเขานะคะ คันนี้ตั้งอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับปุ่น แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษคันนี้เหลือเพียงแค่ สองแสนหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้งาน เอกสารดีเครดิตดียังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอีกด้วย คุ้มค่าคุ้มราคากันเป็นอย่างมากค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันก่อน ตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัวโฉมหน้าแบนมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่ชุดแต่งมาแล้วรอบคัน ได้เป็นตัวสเกิร์ตบอกได้เลยว่าเต็มคันอย่างแน่นอนสำหรับตัวกระจังด้านหน้าของเขาก็จะได้เป็นตัวเส้นสายแบบโครเมียมแบบนี้สองชั้นรับกับตัวโลโก้ของตัว Toyota กรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกซึ่งมีมาให้กันถึงคู่หน้าอีกด้วยค่ะ ด้านหน้าตัวรถก็สภาพดี ออปชั่นถือว่าครบครัน เดี๋ยวปุ่นพามาชมด้านข้างตัวรถ สีขาวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้ม และตัวล้อแม็กของเขานะคะ สภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางที่เขาใช้ก็จะเป็นตัว สองศูนย์ห้าทับห้าห้า ขอบ สิบหก นั่นเองค่ะ ล้อแม็กดูเข้ากับตัวรถมากๆเลยนั่นเอง สำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งเขาจะได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสติกเกอร์แผ่นเพจตรงนี้เดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าสาดสีมาทับสำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนคันนี้เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกัน ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ค่ะ ได้เป็นตัวรถที่สภาพดีมากๆ ภายในของเขาก็จะได้เป็นตัวสีทูโทนมาแล้วเรียบร้อย ภายในด้านบนนะคะ เขามาพร้อมกับตัวคอนโซลที่สภาพดีมาพร้อมกับตัวแอร์แบ็กคู่หน้า คอนโซลสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการขูดขีดหรือร่องรอยของรอยเล็บสัตว์ ตัวรถคันนี้ลูกค้าเก่าเขาได้ติดตั้งเป็นตัวจอ Android มาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งาน ฟังเพลง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้ ตัวแอร์คันนี้ได้ใช้เป็นแบบแอร์แบบออโต้ค่ะ มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอล แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน สามารถเดินทางไกลได้อย่างสบายๆ สำหรับตัวเกียร์ของเขาก็จะได้ใช้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้นะคะ เจ็ด สปีดมาแล้วเรียบร้อย ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันไดขับขี่ง่ายขับขี่สนุกค่ะ ตัวเบาะได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพสวยสภาพดีเจาะรูระบายอากาศ ไม่มีร่องรอยของการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกัน และเดี๋ยวปุ่นพามาชมด้านท้ายของตัวรถคันนี้ค่ะ สำหรับตัวด้านท้ายของเขานะคะ อย่างที่ปุ่นแจ้งไปว่าลูกค้าเก่าเขาใส่ชุดแต่งสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันเลย ด้านหลังสภาพตัวรถก็ถือว่าดีมากๆ ดูเต็มกันสุดๆ ด้านไฟท้ายของเขาไฟท้ายเดิมจากโรงงานสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว และด้านล่างตรงกันชนนี้ก็มีเป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้ถึงสองตำแหน่ง สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะสำหรับตัวซีลซอกด้านท้ายตัวรถเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกัน ซอกด้านท้ายของเขารอยเม็ดอาร์คสภาพดีไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีมา หัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการถอดหรือการเปลี่ยนฝากระโปรงท้าย ภายหลังนะคะที่เก็บสัมภาระของเขาก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ สองถึงสาม ใบกันเลยทีเดียวค่ะ เดินทางไกลคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นตัวเครื่อง พันแปดร้อย อีกด้วย รอยไม้กวาดด้านหลังนะคะ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆก็ยังอยู่ครบ อุปกรณ์แม่แรงบล็อกถอดล้อต่างๆ สภาพดีสามารถใช้งานได้เมื่อเราเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ ตรงนี้ไม่มีร่องรอยของการจอดติดตั้งแก๊ส แล้วก็ไม่เคยทำเป็นรถแท็กซี่มาอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับตัวด้านข้างตัวรถสีฝั่งคนขับนะคะ ได้ใช้เป็นตัวสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอเส้นสายลายสปอร์ตของตัวรถยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านข้างมา หัวน็อตตรงประตูด้านฝั่งคนขับนี้ก็ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆค่ะ สติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือว่าพ่นสีมา ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คสภาพดีเช่นเดียวกัน รอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ค่ะ ร้านของเรารับประกันเลยนะคะ ว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แผงด้านข้างประตูคันนี้เขาก็ตกแต่งมาด้วยตัวสีทูโทนเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า สี่ บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างของเขาก็จะมาพร้อมกับตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะสำหรับตัวพวงมาลัยของคันนี้ก็จะได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน คันนี้พวงมาลัยสภาพสวยสภาพดีค่ะ สามารถใช้งานเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ใช้งานได้อย่างง่ายดายสะดวกสบายมากๆ และเลขไมล์ของเขาวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งแสนกับอีกเก้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวเบาะฝั่งคนขับนี้ก็สภาพสวยสภาพดีอีกเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมใช้งานกันสุดๆ ภายในตัวรถออปชั่นถือว่าครบครันน่าใช้งาน และเดี๋ยวปุ่นพามาชมห้องเครื่องของคันนี้กันต่อ ว่าล้างออกมาแล้วสภาพจะสวยขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวรถอัลติสคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรค่ะ เชื้อเพลิงเบนซิน ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของคราบน้ำมัน พวกซีลโซ่ด้านข้างต่างๆ รอยเม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อตก็เดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านข้าง คานด้านหน้าสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือการเกิดอุบัติเหตุหนัก รอยตอกเดิมมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบสำหรับตัวรถคันนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ เอ บี เอส อีกด้วยค่ะ ฝากระโปรงต่างๆ ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์มอกรอยต่อโตโยต้าตรงนี้ยังอยู่เดิมเด่นชัดค่ะ แผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง วันนี้นะคะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอัลติสเครื่องพันแปดอยู่ไม่ควรพลาด ได้ตัวรถสีขาวสภาพดีได้เป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมใช้งานกันสุดๆ ในงบราคาพิเศษเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด มีแอดด้านหน้าค่ะ และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ